ทำให้ขาวขาวขึ้น เพราะว่าเราลงคราม ร่างกายลงครามสีฟ้า ขนขาวๆของน้องก็จะขาวขึ้น แฮปปี้ไหมเนี่ย จะรีวิวแชมพูของหมอโอนะคะ เห็นใน TikTok คุณหมอเขาทำช่อง TikTok แล้วก็ให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับการดูแลรักษาน้องหมา ก็เลยอยากอุดหนุนคุณหมอนะคะ เลยช่วยซื้อแชมพูสำหรับอาบน้ำให้สุนัขนะคะ ปีปี้มา ปีปี้ปีปี้ปี แกะกล่องกันไปเลย อ่ะ แกะยากจัง เปิดกล่องมาแล้วได้อะไร มาดูซิปิ ได้แชมพูหนึ่งขวด อันนี้ประมาณ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหนัง โซม็อก เอกสารกำกับยานะคะ แฮปปี้เธอจะได้อาบน้ำ เรียกเพื่อนมานี่ ห่อมาในบรรจุภัณฑ์มีกันกระแทกด้วยนะคะ ลงไปใกล้ๆตรงนี้น้ำกันอาบน้ำกันหอมไหมแฮปปี้ ยังไม่รู้ตัวนะได้อาบน้ำแชมพูอาบน้ำอ่าลืมกะละมังใช้กะละมังคุณกะละมังจะใช้หรือเปล่าไม่ใช่ดูกล้องให้หน่อยมันหน้ามันอยู่ในกล้องไหมหรือมันเลยเย็นละสิแสงสว่างนะตอนก็ยกนะใกล้ๆก่อนก็ได้ไม่ค่อยเป็นไรฝนจะออกแล้วนะที่ผนังแล้วนะจ๊ะเข้ามุมแล้วเข้ามุมเข้ามุมทำหน้าให้มัน happy สมชื่อหน่อยสิคะคุณหนูฮะคุณหนู happy ร้อนอย่างนี้ไม่ค่อยขัดขืนเท่าไหร่ คะไปไหนคะ อ๋อเย็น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  ขั้นตอนต่อไป ก็คือ แชมพูมาแล้ว สีใสนะคะ อืมหอมอยู่ ถูถูกับมือก่อนนะคะ แล้วก็มาถูตัว กลิ่นหอม ก่อนก็ได้ค่ะไปปิดน้ำ ให้มาถ่ายต่อ เฮ้ยจะ สบายตัวแน่นอนเลยค่ะวันนี้ อะไรคะอาบไหมคะคุณแม่
โอ้อาบน้ำเหรอ
อาบน้ำค่ะ แมรี่ดมทำไมเนี่ยฮะ กลิ่นไม่คุ้นเหรอ นี่คือการมาดมกัน มาดมแฮปปี้สิ ดมแฮปปี้สิ หยุดก่อน นะคะแล้วก็มีแชมพูสูตร เต็มเต็มคาราเบล แชมพูสูตรขาวนะคะซึ่งจะเป็นสีฟ้าอุ้ย ไหลไปหมดแล้วมั้ง ทำให้ขาขาวขึ้นเพราะว่าเราลงคราม เหมือนเสื้อขาวและเสื้อนักเรียน ต้องมีการลงครามสีฟ้า ขนขาวๆของน้องก็จะขาวขึ้น ใช่ไหมคะคุณแบรี่ แบรี่จะอาบหรือเปล่า ขอขานี้หน่อย แฮปปี้หนูไม่รอดหรอก โอ้ยแชมพูเข้าตา
เย็นสบายเลย เย็นสบายเลย
ทีนี้จะอาบไหมอาบไหมอาบไหม เช้าแฮปปี้แล้วแฮปปี้ได้อาบน้ำ
ฝนยังบ่เปียกเลยหาง หางยังไม่เปียกเลย
หายใจเบาๆหน่อยสิคะคุณแฮปปี้ ทำหน้าแฮปปี้หน่อยเซ อย่าทำหน้าอย่างนั้น อาบน้ำ อาบน้ำ สบายสบาย Bath time bath time จะไปไหนคะ Do you like happy? Yes, that's right. In the water. <laughs> เออ โอ้ลมเย็นมาแล้ว